ส่งงานครับ FREED นะฮะ จูนน้ำมัน E85 นะครับ คันนี้แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะ มีท่อมีล้อนะครับ อ่ะ ก็คันนี้ มาจากงาน Meeting Feed FLT นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ เมื่อวานเพิ่งคุยกันอยู่หยกๆ วันนี้เข้ามาหาเฉยเลยนะฮะ ก็คันนี้เป็นการแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะครับ ก็ อ่ะไม่พูดถึงดีกว่านะฮะ ก็แก้ให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมานะครับ งานแก้ remap จากที่อื่นผมไม่บวก ค่าแก้เพิ่มนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาไฟล์เดิมมาเลยนะฮะทำให้ได้หมดไม่มีปัญหานะครับ โอเคคันนี้มีหัวฉีดมาอยู่แล้วนะครับ โอ้ อ่ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค มาดูอัตราเร่งกันนะครับ น้ำมัน E85 ไป ต่อเกียร์นุ่มด้วย โอเค เป็นไง ลื่นๆ เอาดิ <laughs> ไหลลื่นๆเลยนะฮะ ก็ ก่อนหน้าของเดิม คันเร่งก็จะดีดๆหน่อยนะฮะ แก้ให้ครบๆนะครับ ไม่มีปัญหา ขับใช้งานในเมืองง่ายๆนะครับ แต่คันเร่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวือหวาเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเค ก็ลองดูสำหรับลูกค้าที่ใช้ FREED นะครับ ก็พีจูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่ สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป MT MT ไปออโต้นะฮะ หรือว่า ติดตั้งเทอร์โบมาใหม่หรืออยากจูนกล่องเดิมนะฮะ แล้วก็ พีจูนหน้าอูอยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ service maintenance ทั่วไปไม่ได้รับนะฮะทำไม่เป็นนะครับ ผมมีทีมช่างอยู่เสรีไทยนะครับ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไป ถ้าไกลจัดๆรวมกัน3คันผมไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู Remap Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ FREED จูนน้ำมัน E85 แก้งาน remap จากที่อื่น นะครับ แล้วก็ ล้อ 15 มีท่อนะครับ กรองอากาศซิ่ง โอเค ขอบคุณครับ